อยากเปิดสิงสิงอาซองอาสิงอาซองอยากเปิดสิงพิการตั้งแต่กำเนิดนะครับขาขาดนะครับใส่ขาเทียมสองข้างแล้วก็มือซ้ายขาดกีตาร์ปกติเล่นขวาผมก็กลับมาเล่นซ้ายครับ
สายไม่ได้กลับอะไรเลยนะทุกคนคือสายหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับครับ
พี่เสก Loso ครับ
โอ้โหพี่เสกนี่คือสุดยอดเลย
ก็จับมือนะครับผม สุดยอดครับเพลงแรกที่เล่นก็คือเพลงใจสั่งมา
โอ้ ทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Rock You Wow นะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ดำก้องภพครับ
สวัสดีครับ
หรือว่าพี่ดำ Thailand Got Talent นะครับพี่ดำกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับ
ครับผม ครับตีสิบครับ
โอ้
ถ้าเป็นหนังก็คงจะเป็นระเบิดมือหนึ่งของพี่หม่ำอ่าโป๊แตกครับ
ใช่ครับ ฉากนั้นฮามากครับ
ครับหลวงพี่เท่งสองที่เป็นเด็กวัดกับพี่โจโจอีบอยครับ
อือหือ ครับวันนี้ว้าวจริงครับผลงานแบบโอ้โหเต็มที่เลยครับแล้วก็ที่ผมเห็นตอนนี้นะครับทุกคนโอ้โหตกตะลึงมากอันนี้กีตาร์ผมผมนำมา
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ดำ
ครับ
เล่นมือซ้ายครับ
เล่นมือซ้ายครับ
สายไม่ได้กลับอะไรเลยนะทุกคนคือสายหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าพี่ดำกลับข้างเล่น
ครับ
เหมือนแบบสไตล์จิมมี่ฮันดิกเล่นเลยอะพี่ดำ
ครับเนื่องจากว่าผมพิการตั้งแต่กำเนิดนะครับขาขาดนะครับใส่ขาเทียมสองข้างแล้วก็มือซ้ายขาดอยากจะเล่นดนตรีก็กลับทุกอย่างหมดเลยครับกีตาร์ปกติเล่นขวาผมก็กลับมาเล่นซ้าย
อืม
และไม่กลับซ้ายเพราะว่ามันไม่ใช่กีตาร์ของเราตอนที่ฝึกซ้อม
อ๋อครับ
<laughs> ครับ
อ้าวแล้วตอนแรกๆพี่ดำฝึกไม่งงเหรอครับ
ไม่งงครับเพราะว่าเราไปซ้อมดนตรีเนี่ยก็คือไปไม่ได้ไปซ้อมหรอกครับไปไปดูพี่ๆเขาเล่นในวงเล่า
อืม
ก็ที่แรกก็มาจับมาก็ใช้อย่างนี้ฮะ
โอ
เล่น้อย่างนี้ก่อนนะ จับนอนแล้วก็
โอ้ อืมครับ
ประมาณนี้เลยฮะเล่นอย่างนี้เลยครับเมื่อก่อนได้
แล้วก็แบบมาพลิก
ครับแล้วก็คนที่สอนก็คือพี่ชายลูกคุณลุงที่อยู่ในวงเล่านั่นแหละครับเขาก็สอนบอกว่ามันก็พลิกกลับกีตาร์เลยถ้ากลับสายอ่ะเคยลองดูแล้วครับแต่ผมไม่กลับดีกว่าเพราะว่าเราต้องแบกกีตาร์เราไปด้วยตลอดมันไม่ไหวเราต้องไม่กลับสายจะเล่นง่ายกว่าและก็สะดวกกว่าครับ
อ๋อ ครับครับ เออ ครับ แล้วก็พี่ดำใช้ตรงตรงนี้มัดมัดปิกไว้ใช่ไหมครับ
มัดก็คือใช้ เป็นหนังยางเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นบัตรเติมเงินเป็นพลาสติกนะครับแต่ก่อนหน้านั้นอีกก็คือมันไม่มีบัตรเติมเงินผมใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้เชือกรองเท้ามัดนะครับแล้วก็ใช้ไฟลนแล้วก็รีดให้มันเป็นแบนออกมา
ใช่ครับ อ๋อขวดพลาสติก อืม อ๋อครับครับ
แล้วก็ดีดแต่มันบาง
ครับครับ
เคยใช้ไพ่ใช้ขวดน้ำอัดลมแต่สุดท้ายมามาเจอในยุคนั้นก็คือบัตรเติมเงินครับสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้หนังยางวงสีแดงไงหนัง
อืม ครับครับ
ครับมัดเลยแล้วดีหน่อยครับตอนนี้ก็คือมาได้ปิ๊กของพี่เต้เต้ที่
<chuckles>
ส่งให้ผมไปลองใช้นะครับ
ครับครับ ครับ
ดีมากเลยครับเล่นได้ทุกสไตล์เลยเล่นได้ทั้งกีตาร์โปร่งทั้งกีตาร์ไฟฟ้าผมชอบมากขอบคุณครับที่เอามาฝากนะครับ
Limited Edition ครับ ครับที่ โอ้ครับยินดีครับพี่ดำทีนี้
สุดยอดมาก
Rock You Wow ครับขอย้อนไปนิดนึงครับพี่ดำเริ่มเล่นกีตาร์นี้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ ตั้งแต่ป สามเลยครับ
ปสามอยู่ประมาณโอ้โหปสามประมาณเกือบสิบขวบเก้าขวบสิบขวบ
ครับชอบดนตรีมากเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเนี่ยคือเป็นพระเอกหมอลำคุณลุงเป็นมือกลองเมื่อก่อนผมตีกลองก่อนนะก่อนที่จะมาเล่นกีตาร์ใช้เชือกรองเท้ามัดเลยตีมโหรีรอบโบสถ์เรานี่แหละครับ
ครับ โอ้โห ครับครับ
ครับวงรถแห่นี่แหละถ้าเป็นแบบทุกวันนี้ครับ
โอ้ครับ พอพี่ดำเริ่มเริ่มจับกีตาร์เนี่ยตอนแรกพี่ดำคิดว่ามีอุปสรรคอะไรไหมครับ
อุปสรรคก็คือหนึ่งเราเป็นคนพิการมือมีข้างเดียวแล้วที่สำคัญนิ้วที่เราเหลือมันสั้นมาก
ครับครับ
แล้วกีตาร์มันก็คอใหญ่มากเมื่อก่อนพวกโจโจ้พวกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ้โหลำบากมากแล้วสายกีตาร์ไม่มีหรอกครับที่ไม่มีสนิมอะแล้วลูกบิดก็ไม่มีด้วย
ครับครับ
ทุกอย่างคืออุปสรรคครับด้วยร่างกายของเราด้วยแล้วก็บวกกับอุปกรณ์ทุกอย่างมันอุปสรรคหมดทุกอย่างครับ
อืม แล้วตอนที่พี่ดำเริ่มเล่นตอนปสามนั้นมีแรงบันดาลใจเป็นมือกีตาร์หรือเป็นวงดนตรีอะไรไหมครับตอนนั้น
ครับ มีหนักเลยครับพี่เสก
ครับ
Loso ครับ
โอ้โหเหมือนกันเลยครับพี่ดำเหมือนกันพี่เสกนี่คือสุดยอดเลย
เอาล่ะครับเอางั้นไปจับมือเลยครับผม สุดยอดครับทำให้ผมอยากจะเป็นนักดนตรีอยากให้ผมอยากจะเป็นเหมือนกูเล่นเก่งอะไรประมาณนี้ครับ
อือหือ เดี๋ยวนะครับถ้าย้อนไปตอนนั้นปสามตอนนั้น Loso ชุดอะไรครับพี่ดำในช่วงพี่ดำ
ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่ต้องห่วงฉันอ๋อโลโซไซตี้เลย
ชุดแรกเลย ครับแล้วก็มาจักรยานสีแดงพวก
อืมใช่ใช่เอนเตอร์เทนเมนต์อะไรต่อมาเรื่อยๆล็อกกัน
อะไรก็ยอมพวกอะไรครับใช่ใช่ครับคือคือทุกเพลงต้องได้ฟังหมด
โอ้โห
ทุกเพลงของเสกได้ฟังหมด
ครับก็คือพี่เสกเลยแล้วก็เริ่มเริ่มแกะจากเพลงพี่เสกเลย
ใช่ครับพี่เสกเลยครับ อย่าใช้คำว่าแกะเลยครับคือใช้คำว่าอยากจะเล่น
ครับ อยากจะเล่นเลย
เพลงแรกที่เล่นก็คือเพลงใจสั่งมาเลย
ใจสั่งมาโอ้ครับโอ้โหสุด
ใจสั่งมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเป็นพวกไม่ต้องห่วงฉันคือยังแค่ซ้อมแต่ยังเล่นไม่เก่งเพราะว่าคอร์ด C คอร์ด F คอร์ดอะไรมันยากตอนนั้นนะ
ๆอ่าครับ
แต่ถ้ามาเป็น
เป็นคอร์ดทาบด้วยใช่ใช่
ใช่ครับ ตอนนั้นคือทาบยากมากแล้วก็ทีนี้มาเป็นใจสั่งมานี่ง่ายสุดเลยเป็น G เป็น E minor คอร์ดมัน
อ่าใช่ครับเป็น Open String แล้ว
ใช่ครับ
แล้วพี่ดำเริ่มเริ่มฝึกโซโล่เริ่มฝึกอะไรตอนนั้นเลยไหมครับ
โซโล่ยังครับแค่คอร์ดครับ
อ๋อคอร์ดก่อน
ไม่ร้องด้วยตอนนั้นครับไม่ใช่นักร้องด้วย
ครับครับครับ
แค่แค่เป็นคนดีดได้แล้วก็ให้ให้คนอื่นร้องครับ
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนไหมครับมาเล่นอาชีพหรือว่ามาเริ่มประกวดไหมครับตอนตั้งแต่ปสามที่หัดเล่นอย่างเงี้ยฮะ
ป สามเสร็จปุ๊บผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
ผมเกิดที่จังหวัดสกลนครตอนนั้นคือเรียนตั้งแต่ประถมจนถึงม หนึ่งขอคุณแม่ออกมาเรียนเพราะว่าดนตรีที่แถวบ้านก็คือมันมีคนตาบอดที่สอนเล่นพิณเล่นกลองเล่นอะไรคือเขาเขาเสียชีวิตไป
อืมครับ ครับ
ทีนี้ก็แม่บอกว่าอยากจะไปเรียนจังเลยไปเรียนดนตรีที่ไหนก็ได้ย้อนไปอีกตอนอนุบาลเนี่ยตอนเด็กๆเลยเนี่ยคือเคยมาเรียนที่ศรีสังวาลปากเกร็ดแต่เขารับเฉพาะไอ้สติปัญญาเขาส่งผมกลับแล้วไปเรียนประถมที่นู่นแล้วทีนี้ก็ส่งจดหมายมาที่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีเขาบอกว่ามีโรงเรียนที่ขอนแก่นที่เป็นโรงเรียนคนพิการทางด้านร่างกายโดยเฉพาะก็คือตอนนั้นเป็นศึกษาพิเศษขอนแก่น
โอ้โห <chuckles> ครับ เอา อืม ครับ ครับ
ก็ออกจากที่บ้านนะมหนึ่งมาเรียนมสองมสามที่โรงเรียนศึกษาพิเศษขอนแก่นโชคดีทีนี้ก็มีครูดนตรีด้วยแล้วก็มีพี่ๆที่เคยอยู่วงโปงลางสะออนครับ
ครับ
ไปสอน
โอ้โหครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ผมก็เล่นเบสเล่นกีตาร์เล่นพิณเล่นอะไรได้มันก็พัฒนามากกว่าเดิมพอเรียนที่ศึกษาพิเศษขอนแก่นนะครับผมก็ได้เป็นนักกีฬาของคนพิการเล่นปิงปองเขาไปคัดทีมชาติก็ไม่ไปจบ
ครับ เอ้าทำไมอะครับ
ชอบดนตรีครับไปสอบนาฏศิลป์ครับไปสอบเข้าวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ได้ก็คือ ม สี่ เอก
อ๋อ
ดนตรีสากลก็คือกลองชุด
อ๋อแต่เอาเป็นเอกกลองชุดเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่เลือกเอกกีตาร์ไปเลยครับพี่ดำ
เอกไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องเรียนคลาสสิกต้องใช้นิ้ว
อ๋อ อ๋อเออใช่ใช่ต้องใช้นิ้วใช่ครับลำบาก
ใช่ไหมครับ เห็นไหมลำบากมาก ครับก็มีโอกาสไปเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จนจบ
อืม
ชั้นกลางสามก็คือม หกในช่วงนั้นก็คือเล่นตลกหน้าเวทีกับพวกโปงลางพวกอะไรคือเป็นตลกด้วยเป็นมือเบสด้วยคือเอาทุกอย่างครับตอนนั้นก็คือขอให้หนึ่งขอให้ได้เงินแล้วก็ได้แสดง
ครับครับ อืม
ทีนี้โชคดีของผมอีกพี่โอโม่โปงลางสะออนเนี่ยอ้วนๆนะครับ
ครับครับ
ที่เงาเสียงน่ะเยอะๆเขาพาพี่เหลือเฟือเนี่ยไปเล่นตลกที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ครับ
ผมก็ขับมอไซค์ไปไปหาพี่โอโม่
ครับ
พี่เหลืองงเลยเอ๊ะคนพิการอะไรมันขับมอไซค์ได้ด้วยไปนั่งกินข้าวต้มก็เอากีตาร์โปร่งมาโชว์ทีนี้พี่เหลือบอกเข้าไปทำงานกับพี่เลยอ่าพอ
ครับ ตอนนั้นทำทำงานตำแหน่งอะไรครับกับพี่เหลือ
เป็นตลกครับเป็นเล่นเล่นครับเป็นตลกเลยเล่นตลกเลย
อ๋อเป็นตลกเลยเหรอครับ อ๋อนึกว่าแบบไปตีกลองหรือไปอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ก็คือไปไปไปเล่นตลกแล้วก็โชว์ความสามารถในสิ่งที่
อ๋อ
ไม่ไม่คาดคิดอะไรประมาณนี้ครับแล้วทีนี้ไปเล่นตลกได้จบม
ครับครับ
หก ก็มาเรียนที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็คือนาฏศิลป์กรุงเทพวังหน้านั่นเอง
อืม ครับ
ติดกับธรรมศาสตร์
ครับครับ
ก็เอกดนตรีสากลเหมือนเดิมกลางคืนก็เล่นตลกแต่ยังไม่ได้เล่นดนตรีอาชีพเลยนะครับแต่ก็รับงานโปงลางเป็นเหมือนเหมือนเอาพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆนักศึกษาด้วยกันเนี่ยไปเล่นโปงลางกลางคืนเราก็เป็นพิธีกรเป็นตลก
อ๋อ อ๋อครับ อืม
หน้าเวทีไปมีโอกาสได้ไปออกรายการตีสิบร้องเพลงเงาเสียงของพี่พีเสดิร์ด
ครับ
ร้องเพลงผิดเอาท่อนสุดท้ายมาเป็นท่อนแรกในตอนนั้นยังไงก็แพ้เพราะเขาเอาคนที่เสียงเหมือนแล้วก็เสียงดีที่สุดในสามแอคใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่ทีนี้พี่ปุ้ยตีสิบพี่ปุ้ยดันดาราเราเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยโยนมุกว่าดำเนี่ยเป็นคนพิการแต่ใส่กางเกงขายาวก็โยนมุกมาว่าเป็นนักตะกร้อใช่ไหมครับเล่นตะกร้อแล้วขาหลุดคือค่ำคืนนั้นคือดังค่ำคืนเลย
ครับ
ได้ที่หนึ่งเฉยเลยชนะเลิศจากแพ้ในเรื่องเพลงอ่ะกรรมการให้
อ้าว โอ้ ครับ
เก้าจุดห้า เลย
โอ้โห
คนอื่นได้เจ็ดได้แปด
สุดยอดครับ
แต่แต่ร้องเสียงดีทุกคนเลยหลังจากนั้นผมเลยได้เป็นนักร้อง
ครับ อ้าวแล้วตอนแรกพี่ดำฝึกร้องมาจากไหนอะครับ
ไม่ได้ฝึกเลยครับ
ฮะ
ผมไม่ใช่นักร้องมาก่อนผมเป็นนักดนตรี
คือแบบร้องตามตามอารมณ์ตัวเองตามความรู้สึกเลยอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ร้องเลยไม่ร้องเลย
อ้าว
เป็นมือเบสของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
อ้าวแล้วพี่ดำไปร้องตีสิบเนี้ย
ไปร้องตีสิบก็คือพี่ปุ๋ยเนี่ยเขาโทรมาหาเงาเสียงของพี่เสดิร์ดไอ้พระเอิร์ธเราเนี่ยเล่นมุกพี่เสดิร์ดเอามือซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกงพี่โอโม่ฝากพี่เหลือบนหน้าเวทีพระรามเก้า
ครับ
ฝากน้องชายกูหน่อยนี่ไอพี่เสดิร์ดมาเลยขี่มอเตอร์ไซค์แอนเอามือออกว่าตกใจทั้งคณะเลยทีนี้
จะบอกนะ ครับ
ค้ำกันไม่รู้จะอะไรก็คือเอาเพลงพี่เสดิร์ดไปไปเป็นตัวนั้นก็คือพี่ปุ๋ยเขาเลยเอาไปโชว์ตรงนั้นแค่นั้นเองครับ
อืมอ๋อ อ๋อครับครับ
คือไม่หวังเอาชนะหวังไปสีสันในรายการ
ครับไม่แล้วพี่ดำไปเงาเสียงพี่พีเสดิร์ดในกิ๊กดูอีกครับ
ครับ กิ๊กดูตัวนั้นคือตัวจริงเลยแต่พี่เสด็จก็ตอนนั้นก็คือเอาแค่เอาเบิร์ดเอาเสกเอาอะไรมามาประกวดกันเฉยๆแต่ไม่ยังไม่มีตัวจริงแต่พอมากิ๊กดูก็คือเอาตัวจริงไปไปตัดสินเอง
ครับครับใช่ ครับ อืม
แล้วทีนี้หลังจากนั้นผมก็ออกตีสิบเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสได้เป็นจากเป็นนักดนตรีเบื้องหลังก็มาเป็นนักร้องที่จ้างไปไปไปร้องเพลงไอ้จีหอยแล้วทีนี้จากค่าตัวห้าร้อยต่อคืนเป็น สามพัน แค่ร้องเพลงจีหอยกับรักคนโทรมาสองเพลงสามพัน
โอ้โห
อ้าวสงสัยมาทางนี้แล้วเว้ย
สงสัยฝึกร้องแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ก็ยังไม่ฝึกนะ ก็คนเขาจ้างไปดูเฉยๆเนี่ยก็ร้องไม่ได้คิดว่าเป็นนักร้องเลยแล้วทีนี้ก็ไปเล่นหนังหลวงพี่เท่งสองไปเจอกับพี่โจอีบอยเขาก็ให้ความรู้นิดๆหน่อยๆมาครับไม่ต้องร้องหรอกอะไรก็พาไปงานก็ไปร้องพีเสด็จนี่แหละแล้วก็มาออก
อ๋อครับครับ
Thailand Got Talent ก็ไปโชว์ความสามารถเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บก็เซ็นสัญญากับค่าย Sony Music บี
ครับ
อี ซี เทโรช่องสามแล้วนี่แหละก็ได้ทำเพลงเปิดซิง
ครับ
แล้วก็มาลงบนทางด่วนสองเพลงที่เป็นเพลงของตัวเอง
ครับ
ก็ตอนนี้หมดสัญญาคือที่เล่ามาก็คืออยากจะบอกว่าผ่านมาอาชีพแล้วที่อยากจะเป็น
สักนิดได้ไหมพี่ดำมีลิขสิทธิ์อะไรกับค่ายไหมครับ
ครับ ไม่มีไม่มีครับเขา
ท่อนฮุกสักประโยคนึง
เพลงเพลงดำใช่ไหมครับ
เพลงใช่ครับเปิดซิงกับหมาหลง
งั้นขออนุญาตใช้ปิ๊กของพี่เต้เต้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ดีมากครับ
นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขอฟังพี่ดำสดๆสักท่อนสั้นๆแล้วถ้าทุกคนแบบต้องการแบบเต็มเต็มเพลงนะครับ
ครับ
ก็ search YouTube ได้เลยครับ เอาอะไรเปิดซิงก่อนไหมฮะ
อยากเปิดซิง sing a song a sing a song อยากเปิดซิง sing a song ดูสักครั้งถ้ามีคนเปิดซิงให้ดังหวังจะร้องเพลงให้ดังจนฝรั่งก๊อปปี้ อยากเปิดซิง sing a song a sing a song อยากเปิดซิงเป็นนักร้องดูสักทีได้มีคอนเสิร์ตเปิดซิงเกิลดีๆจะร้องให้บริตนี่บินมาขอลายเซ็น
โอ้โห โอ้โหเปิดซิงเปิดซิง
เปิดซิงครับผม Sing a song นั่นเอง
หมาหลงบนทางด่วนครับ
ครับผม จำได้ไหมเนาะไม่เดินร้องนาน
<laughs>
ฉันเป็นแค่ม้าหลงที่เดินวกวนบนทางด่วน ไม่มีอะไรให้คู่ควร ที่เธอจะชุบเลี้ยงมัน คนที่มันถูกทิ้งเจ็บจริงโง่จริงจนสมสารความรักที่ใจฉันต้องการไม่มีวันเป็นจริงได้เลย
โอ้โห เพลงเนื้อเพลงโดนๆ
ครับ
ทุกคนครับเข้าเลยครับหลังดูคลิปนี้จบครับหมาหลงบนทางด่วน
ครับ แล้วก็เพลงเปิดซิงถ้าหาไม่เจอนะครับพิมพ์คำว่าดำก้องภพเลยนะครับ
เปิดซิงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมดูมาแล้วสิบล้านวิวนะครับสิบล้านวิวนะฮะ
<laughs> ครับ ในสิบ ในสิบปีที่แล้วไม่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับโอ้โหแบบ
ครับใช่ครับ ในในยุคนั้นก็มีแต่พวกพี่โจอี้บอยพวกอะไรที่ได้เยอะๆครับ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้พี่ดำคือเดินสายเล่นดนตรีโชว์เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับอีเวนต์แล้วก็รับงานคอนเสิร์ตของตัวเองนะครับ
แล้วหลักๆคือตำแหน่งพี่ดำเป็นตำแหน่งอะไร
ร้องนำ
ร้องนำกีตาร์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผมเห็นพี่ดำเป่าอะไรได้หมดเลยนะเออเป่าโหตีกลองเล่นเบส
โหวตครับ ครับ
คือได้ทุกตำแหน่งเลยเออ
ก็คือมีโหวตมีพิณมีเบสมีกลองมีกีตาร์
โห
พอได้ครับ
นี่นี่ก็สุดยอดแล้วนะ
ห้าหกชิ้นก็น่าได้ครับ
เยอะมากเยอะมากนะครับผมนี่นะครับทุกคน Rock You Wow นะครับเรื่องราวสุดว้าวๆวันนี้ครับพี่ดำก้องภพครับผมว่าโอ้โหผมอยากคุยกับพี่ดำต่ออยากแบบเห็นสไตล์การเล่นพี่ดำแบบเจาะลึกกันเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับคลิปนี้แบบอยากให้รู้ประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะครับแล้วพี่ดำตอนนี้แบบมีช่องทางติดตามทางเพจทาง
ครับ ครับ ครับผม
ช่องไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีเพจนะครับดำก้องภพนะครับแล้วก็มี Facebook ดำก้องภพแก้วเรืองครับแล้วก็ YouTube นะครับก็ เป็นดำก้องภพเลยครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ
ได้เลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันต่อคลิปต่อไปครับ ทีนี้เทคนิคการเล่นละครับ ของพี่ดำล้วนๆครับทุกคน ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ดำกับเรื่องราวสุดว้าวในวันนี้มากนะครับผม พี่ดำขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ